ก็สวัสดีครับทุกคนนะครับวันนี้นะครับผมก็จะสอนทุกคนนะครับลง จี ที เอ San นะครับซึ่งแบบว่ามันสนุกมากๆเลยนะครับผมอยากแนะนำให้ทุกคนได้มาเล่นนะครับโอเคครับ โอเคมาอันดับแรกนะครับทุกคนให้เราเข้ามาที่คำว่าแอปนี้นะครับนี่ แอปสีเขียวนี้นะครับพิมพ์ตัว Z ใน Play Store ก็เจอแล้วนะครับนี่ทุกคน ให้เราเข้าไปเลยนะครับจังหวะนี้นะครับ ต่อมานะครับ การที่ทุกคนจะโหลดมานะครับจะมีสามไฟล์นี้นะครับ ถ้าใครจะลงตัวอ่าไลท์ก็ลงแค่สองตัวนี้ก็พอนะครับ นั่นแหละครับนี่สองตัวนี้แค่พอนะครับประหยัดพื้นที่ดีนะครับแต่ผมนี่แบบว่าพื้นที่เยอะอะครับผมก็จะแบบว่า ลงทั้งสามตัวนี้เลยนะครับนี่โอเค มาอันขั้นตอนแรกนะครับให้เรา อ่า Data ตรงนี้นะครับ ให้เรากด view ก็ได้นะครับหรือกด extract ออกมาก่อนก็ได้นะครับเราจะเจอคอม Rockstar นะครับทุกคนให้เรากด copy นะครับจากนั้นก็กดข้างบนนี้ก็ได้นะครับนี่ตรงเนี้ยตรงนี้ได้เออนั่นแหละ แต่เข้าไปตรงดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ แล้วเข้าทุกคนเข้าที่ตรงนี้นะครับนี่ ตรงนี้นะครับนี่ จากนั้นเข้ามาที่ทุกคนให้ทุกคนเข้ามาที่ Android นะครับ Android Data นะครับให้ทุกคนวางไปเลยนะครับ นี่วางไปเลยนะครับนี่ครับทุกคนนะเออนั่นแหละ ที่มันใช้เวลานานมากจากนั้นนะครับให้เราแตะเข้าตัวเดิมนะครับตัวด้านบนเนี่ยเห็นไหม ตัวด้านบนเนี่ยเออคำว่า Data เนี่ยแตะเข้าไปนะครับเข้าไปที่คำว่าดาวน์โหลดที่เดิมนะครับหรือว่าทุกคนจะโหลดเก็บไว้ไหนนะครับก็ไปหาได้เลยนะครับ นี่ครับเราก็มาหาสมมติแบบว่าถ้าเกิดเราอยากหาใช่ไหมเนี่ยทุกคนโหลดไปไหนนะครับผมก็เก็บไว้ที่ดาวน์โหลดเนี่ยเออนั่นแหละ สำหรับใครที่แบบว่ากันว่าลงตัวไรนะครับให้ติดตั้งไปเลยนะครับนี่ สำหรับใครที่ลงตัวเต็มเหมือนผมนะครับก็กด โอ บี บี ก็ view นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับนี่ copy นะครับ กดตรงนี้เหมือนเดิมนะครับนี่ กดตรงนี้นะครับนี่โอเคนึงนะโอเค Android โอ บี บี นะครับแล้วก็วางไปเลยนะครับ นี่แล้วเราก็รอเช่นเคย ใจเย็นใจเย็นครับใจเย็น โอเคมาทุกคนมาแล้ว พอเสร็จแล้วใช่ไหมล่ะทุกคน ให้เรานะครับกลับมาที่ดาวน์โหลดของเราเช่นเคยนะครับนี่ ตรงดาวน์โหลดตรงนี้แต่เขาเช่นเคยนะครับจากนั้นนะครับให้เราเข้าที่คำว่าอ่า เอ พี เค เหมือนเดิมนะครับนี่แล้วก็ติดตั้งไปเลยนะครับ นี่ติดตั้งไปเลยนะครับทุกคนนะเออนั่นแหละ ติดตั้งไปเลยนะครับ เยี่ยมไปเลยเยี่ยมจริงๆนี่ครับเสร็จแล้วใช่ไหมทุกคนให้เราแบบว่ากดเปิดไปได้ นี่ครับ ออนไลน์ครับแตะเข้าไปครับ นี่ทุกคนเป็นไง ผ่อนเสียงสักนิดนึงนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ต่อหูฟังนะครับเรามาทำข้างนอกนะครับนั่นแหละครับทำข้างในเรามีไมค์อยู่นะครับอืม นี่ครับทุกคนมาแล้ว นี่พอมาอย่างนี้แล้วใช่ไหมทุกคนเราก็จะรอไปนะครับ ตอนนี้ก็บรรยากาศค่ำนะครับมืดพอดีเลยนะครับนี่ พอมันบั๊กอย่างนี้นะครับให้ทุกคนออกเหมือนเดิมนะครับถ้ามันบั๊กนะ เออผมมันบั๊กนะครับผมไม่รู้เพราะอะไรนะ เราก็เข้าใหม่นะครับทุกคนนะ เออนั่นแหละเข้าใหม่นะครับนี่ทุกคน แต่เข้าไปเหมือนเดิมนะครับ ผมจะไม่ลงรถแต่งอะไรหรือเปล่านะครับผมจะไม่ลงนะครับผมโหดดีนะครับ อะไรครับทุกคนผมไม่ผมไม่ลงแต่งรถนะครับใช่ นี่ทุกคนเยี่ยมเลย ตอนนี้นะครับเราก็เข้ามาแล้วนะครับทุกคนนะ เออนั่นแหละนี่กดเข้าไป นี่ครับ สำหรับทุกคนที่เข้ามาใหม่นะครับกดสมัครไปได้เลยนะครับ เออทุกคน แบบว่าเราจะสมัครใช่ไหมทุกคนก็ง่ายๆเองเหรอทุกคน การตั้งชื่อก็จะมีแบบว่ายังไงก็ได้นะครับนั่นแหละ ตั้งชื่อยังไงก็ได้นะครับผมมีชื่อแล้วนะครับ ลองสมัครให้คนดูแล้วกันโอ้โหโอเค เฮ้ยไม่สิ เอามูส มูสแล้วกัน password แล้วก็ตั้งไปเลยนะครับนี่ตั้งไปเลยมั่วๆเลยก็ได้นะครับ มันจะตั้งตามจินตนาการนะครับ เนี่ยตั้งตามจินตนาการเลยเอาเฮ้ยเอาเฮ้ยเอาเฮ้ย กรุณากรอกข้อมูลของตัวอ๋อชื่อเหรอ ชื่อก็งั้นเอา มูส มูส TOMMING แล้วกัน มูส TOMMING โอเคเสร็จแล้วนะครับ กดถัดไปได้เลย แล้วก็เลือกเพศนะครับผมเพศชายนะครับก็ทำอย่างนี้ไปนะครับ อันนี้ก็อะไรเนี่ย ชื่อที่แสดงในเกมนะครับก็สามารถตั้งชื่อได้เลยนะครับก็ โอ้ ไม่ไม่ไม่สิ TOMMING ตกลง อันนี้ก็กรอกไปเลยนะครับเออแสดงผมตั้งชื่อผิดนี่ มันก็ตั้งชื่อแบบเท่ๆแล้วกัน มูส เอ๊ะเอาเฮ้ยโอเคมูส นี่ครับแล้วก็มูสเช่นเคย ตกลงนี่ครับ จากนั้นก็แบบว่าเราเลือกจุดเกิดได้เลยนะครับแล้วก็สามารถทำได้สบายเลยนะครับ นั่นแหละครับทุกคน นะครับสำหรับใครที่แบบว่าเข้าก็เข้าได้เลยนะครับนั่นแหละครับ ก็สมัครตามผมก็ได้นะครับง่ายๆดีนะครับมันก็ไม่ยากอะไรนะครับไม่ต้องลงไฟอะไรยุดนี่นั่นนะครับ นั่นแหละครับทุกคน นั่นแหละโอเคเราจะสมัครให้ทุกคนได้ดูกันเลยนะครับการเข้านะครับ ซึ่งแบบว่าผมทำมันนั้นไปแล้วนะครับผมมีรหัสอยู่แล้วไงเออนั่นแหละ ผมมีรหัสอยู่แล้วนะครับทุกคนต้องลงตามผมนะครับถึงจะง่ายนะครับ ถ้าเกิดแบบว่าใครก็ลงตัวไลท์ก็สามารถทำได้ง่ายๆเลยนะครับทุกคนนะเออนั่นแหละ เออนั่นแหละทุกคนมันง่ายมากๆเลยนะครับนี่โอเคมาเราเข้ามาที่เกมเช่นเคยนะครับ นี่ทุกคน ก็ของผมก็มีอยู่แล้วนะครับก็ เนี่ยของผมก็มีอยู่แล้วเออ ผมก็มีอยู่แล้วนะครับ TOMMING TOST นะครับนี่ นี่ทุกคนก็เข้าไปเลยนะครับ ก็เข้าจุดเกิดที่เราจะเอาเลยนะครับนี่จุดเกิดของผมก็มีอยู่แล้วไง เออนั่นแหละครับทุกคน นี่เข้ามาแล้วนะครับทุกคน นี่เข้ามาแล้ว ทุกคนอาจจะไม่เห็นแสงนะผมตั้งค่าแป๊บนึง ให้คนตั้งค่าตามผมก็ได้นะครับแต่ว่าทุกคนต้องสรุปเอานะเออนั่นแหละ ไม่งั้นผมไม่ได้สรุปให้นี่ทุกคนก็ประมาณนี้นะครับ ซึ่งเราทำได้สบายเลยนะครับทุกคนนะเออนั่นแหละ คือแบบว่ามันชิลมากๆเลยนะครับ เออเอาคนนี้ทำไมบุคคลนี้ยังไม่ได้รับบาดเจ็บโอเคไปกันเถอะ นะครับทุกคนก็ประมาณนี้นะครับทุกคนโอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอลาไปก่อนนะครับถ้าใครที่ชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ ในคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับทุกคนสวัสดีครับ